สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมครับ แมวฟาร์มในบ้านนะครับ วันนี้ก็ แดดออกแต่เช้าเลยครับ เสียงนกคงนกเขาก็ขัน ว่าตอนนี้ก็ทำอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าคู่นะครับ ห้าคู่ ช่วงนี้เดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวลมนะครับ ก็ ควรระวังเรื่องนกป่วยนะครับ เพราะว่าเห็นนกเขาแขกผมก็เงาเงาอยู่เหมือนกัน ก็ เอายาไอ้พวกยาหยอดไก่ครับ พวกซุปเปอร์กรีนพวกอะไรนะครับหยอด หยอดก็อาการดีขึ้นครับ ว่าช่วงนี้โทรไปถามพี่ชายแล้วครับ ช่วงนี้นก ไข่จะไม่ค่อยได้นะครับ ของพี่ชายก็เหมือนกัน ว่าแกว่าอากาศมันไม่นิ่ง อากาศไม่นิ่งครับ นกก็ไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่ ไข่เสียมั่งได้มั่ง แล้วก็มี เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตนะครับนี่ รอบ <laughs> รอบนี้รอบที่แล้วไม่ได้ลูกเลยครับ ได้เอาให้นกเขาแขกไปฟักอยู่สองไข่ ไม่รู้จะได้ลูกไหมเพราะว่า นกเขาแขกคู่นั้นมัน มันเหงา มันก็เลย ทิ้งรังตอนนี้ฟื้นแล้วแหละก็เลยให้ตัวหนึ่งฟักไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหมรู้เชื่อตายแล้วก็ไม่รู้เนาะเพราะไม่ได้ส่องไม่ได้อะไรไง เดี๋ยวไงก็ พาไปอัปเดตนกเขาใหญ่แล้วก็ค่อยไปดูนกเขาแขกแล้วกันคลิปผมก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็พาจะดูอัปเดตนกเลยครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้มาอยู่กับนกประจำอยู่แล้วเนาะพอที่ว่าจะทำแบบ แบบว่าเหมือนคนอื่นอะที่ว่าแบบว่า เออวันนี้เอานกคู่นี้มาทำอะไรอย่างงี้ไงก็คือได้อัปเดตแค่ว่ามันมีไข่ไม่มีไข่แค่นั้นเองยังไงก็ ไปครับเดี๋ยวพาไปดูกันไป ครับนี่ก็ คู่นี้ก็ฟักนะครับ ให้ฟักเองเพราะนกเขาแขกยังไม่มี นี่ครับ มอใหม่ มอใหม่ก็สีขาวครับ นี่ครับ แล้วนี่ก็เอาดินครับเอาดินใส่ให้นกให้เขาเคลียร์เล่นนอนเล่น นะครับให้เขาฟักเองเลยครับนี่ เกล็ดแก้วมอไม้ครับ นี่ครับเป็นร่มอย่างดีนะครับนี่ ไอพยุงไหลำครับนี่ เป็นร่ม นี่ครับเป็นแล้วเป็นร่มแล้วไม่รอดแล้วนะครับอย่าดราม่าเด้อมันคลิปก่อนผมบอก <laughs> นี่ครับ ผมทำร่มให้เขาอยู่ นี่ก็มีร่มนี่ครับ นี่พยุงไทยครับ ตัดกิ่งได้มันแตกออกครับ นี่ก็พยุงไทย นกก็ไม่รอดแล้วแหละ ส่วนคู่นี้ครับนี่อยู่ร่วมกันมา ดูครับนี่ ขนล่วงเต็มพอย่ายกง ตัวผู้จิกตัวเมียซะงั้นเนี่ยครับ จิกขนหลังหายหมดเลยนี่ สงสัยทะเลาะกันหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ นี่ครับ สี ด่างมอไม้ครับ กับ ด่างครีมครับ จะได้ลูกไม่ได้ลูกลายข้อเราชุดนี้ ส่วนคู่นี้เอามาเข้าใหม่ครับเสียงใหญ่ครับหนึ่งกุ๊กสอยคอแต้ม ขาวใส่คอแต้มนะครับเสียงใหญ่หนึ่งกุ๊กครับ แล้วก็ ด่างแดงครับลองเอามาใส่กันดูอีกรอบ ตรงนี้อาจจะยังไม่มีร่มเท่าไรนะครับนี่แต่ได้เงาร่มจากมะม่วงอยู่รอปลูกต้นไม้อยู่ ต้นนี้มันตายไง ส่วนคู่นี้ครับ ลูกเขา สีด่าง ออกมาด่างอย่างเขาเลยแหละ ได้ฟังเมื่อเช้านี่มันขันพอดีผมย้ายไปไว้กับนกเขาแขกขันสองกุ๊ก ก็เก็บไว้ทำพ่อพันธุ์นะครับ น่าจะเป็นตัวผู้นะเสียงนกตีกันนี่แก เอ๊ะ ตีอะไรกันล่ะ นี่ครับ สวยๆครับ ก็รอรุ่นดูครับว่าจะเป็นยังไง ส่วนคู่นี้สายกุกครับเกล็ดแก้วเดิมห้ากุกสีป่าสี่กุกครับ ก็ ดูแววแล้วน่าจะ เรียกตัวเมียเขาลังไข่เหมือนเดิมครับ เออนี่ครับนี่บอกนี่นี่ค้อนนี่ครับค้อนใช้ไม้ไม้ไผ่นะครับ ใช้ท่อนใหญ่ๆหน่อยนึงนะครับเล็บนกจะได้ไม่ต้องยาว เนี่ย เล็บนกจะสั่นเลย ไปเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้นกเขาแขกแล้วกัน เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมจะลองดูสลับคู่นี้เลยเด้อ คู่นี้ก็ ด่างก็ดูว่ามันจะออกมาสีไหนเออสลับคู่ดู ว่ามันจะไปด้วยกันได้ไหมเดี๋ยวผมจะสลับดู เดี๋ยวจะนั่งเฝ้า พาดูนกเขาแขกครับ นี่ก็วงบ่อหนูครับ ไก่ครับไก่เอาไปกินเก็บเศษเข่านกครับ นี่ครับ แขกครับแขกมาเล แขกมาเลบวกแขก ไทยครับนี่ตัวใหญ่มาก นี่ครับเรียกตัวเมียเขาลังแล้ว น่าจะเป็นตัวผู้แหละ เห็นทับอยู่ นี่ครับเนี่ยตัวนี้ก็ฟักอย่างเดียวเลยตัวผู้ตัวเมียไม่ขึ้นมาฟักเชิงเงาๆนะครับเห็นไหมที่ผมว่าอากาศมัน ยังไงผมก็ไม่รู้เชิงเงาๆ คู่นี้ด่างครับ ไอ้ไม่ใช่ขาวแขกขาว ก็รอรุ่นดูอยู่ว่า จะเป็นยังไง เพราะว่าเพิ่งใส่คู่กันเพราะว่าตอนแรกใส่ครับ ขาวหัวจุกเชิงเงาเงา ก็เลยจับแยกไว้ครับ อันนี้ แขกไทยแขกป่าก็แขกไทยครับ แขกป่าแขกไทย นี่ก็ได้มาครับนี่เอาก็พวกมาแขกป่า แขกป่าก็แขก ป่าห้าสิบแล้วแขกบ้านห้าสิบนะครับ ตัวอยู่ข้างหลังนะครับ แต่ตัวนี้เป็นนกเขาแขกลอยชื่อเงา นี่เป็นลูกผสมครับ นี่ แขก ยี่แขกบ้านเจ็ดสิบห้าแขกป่ายี่สิบห้าครับตัวนี้ รอดู ว่าจะออกมาเป็นยังไงนี่ครับต้นตัวนี้ที่ว่าสองกุกด่าง ด่างนะครับ แล้วก็ได้ลูกนก สีป่ามาครับตัวนี้ พ่อเขาเป็นสี่กุ๊กแม่เขาสองแกมสามครับ สองแกมสามสองอยู่ประมาณสามคำแล้วก็ไปสาม สองกุ๊กไปสองสามคำแล้วก็ไปสามครับนี่ เราเอามาใส่กับพ่อสี่กุ๊กรอดูครับจะเป็นไง ตอนนี้เขา เกล็ดแก้วครับเกล็ดแก้ว นี่ เกล็ดแก้วเดิมเด้อครับนี่หนึ่งกุก นี่ครับก็เหลือแค่นี้ครับนก ส่วนแม่มือปืนนี่กันนี่ นี่ยังไม่รู้ยังไม่กล้า <laughs> การันตีเพศนะครับนี่ ส่วนเนี่ยตัวเมียทั้งหมดนะครับนี่ นี่ตัวเมีย เพราะว่าจับคู่ได้มีแค่สามคู่ เพราะว่าไม่มีตัวผู้ครับก็รอ รอให้ตอนนั้นไข่เก็บลูกไว้เก็บลูกไว้เอาไว้ทำพ่อพันธุ์ ครับโอเคครับยังไงก็ฝากติดตาม ฟาร์มในบ้านด้วยนะครับ ยังไงฝากติดตามนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง สี่ สอง หก สี่ ฟาร์มในบ้านครับสวัสดีครับ